ในงานนี้แหละ
บอกเจ็ดเอารถเขามาเลยเด้อเขาได้ดอกนี้เดี๋ยวจะพาไปขน
พอดีเป๊ะ เขาจะได้ว่าโอ้
ใช่ใช่ต้องใส่
But I still need love 'cause I'm just a man.
โอ้โห นี่ต้องการอยู่พอดี
เออนี่ให้คนเลยดอกไม้โม่เจ้าดอกไม้นั่นนะอ้วน
เอาสาวๆสลัดดอกไม้เอา เอาเก็บถือแล้วก็ให้ได้อันนี้ของคนละอันคนละอันนะ
ทำงาน
เหมือนกัน
มันงงไหมเลย
ลูกทางน้ำ นาปินมาตั้ง10ไปผุนไหน Yes, sit, sit, sit here. One seat.
Follow her.
Please, yes. Because in our Saina, when guests coming, we make welcome because tradition is here. Okay. If you not understand something, ask Claudia. Okay. My English is not good. Okay. ก็สองคนทีละเอาสองคนมาทีละ ให้ ยายปองให้ตาเลื่อนทีละอันหนึ่งอ่ะ
นี่มันทำไมแนมเห็น
ทีละคนทีละคน
อันนี้ทำไมแนมไม่เห็น
อ่ะ
ตัวจริงของหัวใจ มีแต่รัก
ขายพวกป้าเยอะๆนะ
คนเดียวมันอาจจะคนลุกร้อน
Reaching out for somewhere I can't see. Take my hand, let's see with me. Wake up tomorrow.
สายน้ำ family.
แล้ว
Good luck and be happy all your life.
Oh, just to
Welcome to สายน้ำ family. Long, long time ago.
รูปในลงเฟซบอกครับ หรือลงของ
I hope to see you again
เฟซนี่บอก
and
เดี๋ยวค่อยบอก
try to help me สายน้ำ
2ครับผม17ครับ17
แล้วบางทีจะมีคนตามมา
วันนี้เป็นกาวเป็นมัดเป็นมัด
ไม่
แปดคน แล้วตำรวจบ้านจะกี่คนรู้เอาบ้าน
ตัวยิบเก่าได้อยู่
อันนี้เช็คเรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยแล้ว ค่ะอันนี้เช็คเรียบร้อยแล้ว
90 90
โอ้ยหายเลย
ปั๊ม เอาข้างหลัง กูว่านี่ ลืดเขา ไปเลยเอาไปหาเอา
วัดแหลกอาหารอยู่ไหนอยู่กับไหนวัดแหลก
<laughs> เพื่อนโตนั่ง 04 03 336ได้ละ ใส่หมูครับใส่คือบัตรสองอัน มันสิได้จัดตัวได้นะมันสิ
อันนี้เช็คแล้ว อันนี้เช็คโต๊ะแล้ว
ครับผมเชิญ
ค่ะไปน้องไปนั่งกับน้าปูก็ได้
เดี๋ยวเอาพัน83ครับได้ละ
83เอาเด็กพาไปด้วยโต๊ะ8
สวัสดีครับ
เช็คแล้ว
ได้ละ43
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา ฟังเสียง ที่ป่า ที่เขาเคยผ่าน ที่สายทาน ที่ท้องทะเล เคยแรมนอนละเล บินไปบินไปเพื่อนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดินแม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาลิน ปีกยังบินสายตายังจ้องมองผ่าน บนถนนหนทางซุปเปอร์ให้
ที่สายน้ำแห่งนี้นะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นมูลนิธิที่หลายท่าน อาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับแต่ว่า อาจจะยังสงสัยนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับถ้าไงเดี๋ยวจะนำเรียน ให้แก่ผู้เกียรติได้รับทราบกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับพอดีว่าไม่ถนัดเรื่องภาษาต่างชาตินะครับ <laughs> ก็อาจจะขอเวลาซักซ้อมกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ท่านให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนนะครับในการ ร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับเพื่อหาทุน ในการ บริหารจัดการนะครับในการให้ความช่วยเหลือของมูลนิธิสายน้ำของเราในครั้งนี้นะครับหลายท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ บางท่านก็เดินทางมาไกลนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ
โอ้ยอะไรจะเกิดห้ามไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ช่างมันเถอะจะไม่คบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รักก็เลิกกันไปแต่ไม่เสียเวลาทำไม ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ I don't care ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันทำได้เพียงแค่นี้ถ้าเธอมองว่ายังไม่ดีก็แล้วแต่ ก็มันห้ามไม่ได้ แฟร์หรือว่าไม่แฟร์อยู่ที่เธอนั่นแหละแล้วแต่จะคิดละกันเธอจะไปก็ต้องไปยังไงฉันก็ไม่ยื้อมีคำเดียวท่องไว้ก็คือฉันหัวมัน ก็แค่ไว้อะไร ให้สักสองสามวันแสนมากไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรโอ้ยอะไรจะเกิดห้ามไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ช่างมันเถอะจะไม่คบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รักก็เลิกกันไปแล้วไม่เสียเวลาทำไม เธอเหงาก็หาเอาใหม่ I don't care. แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้คอ ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเออ อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดหิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนไม่ดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แบบว่าไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้